ประมวลผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 กิจกรรมวันสงขลารักโลก ประจำปีงบประมาณ 2566 วันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 15:30 น.เทศบาลตำบลบางเหรียง จัดกิจกรรมเนื่องในวันสงขลารักโลก ประจำปี 2566 เพื่อร่วมกันปรับภูมิทัศน์ รักษาความสะอาดในพื้นที่สาธารณะ แหล่งท่องเที่ยว หมู่บ้านและชุมชน ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยจัดกิจกรรมเก็บขยะสองข้างทาง ณ ถนนสายบางเหรียง ควนเนียง โดยมีผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น พนักงานเทศบาล อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก และประชาชนในพื้นที่ตำบลบางเหรียง เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 30 คน โครงการศึกษาเรียนรู้นอกสถานที่ประจำปีงบประมาณ 2566 วันอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 กองการศึกษา เทศบาลตำบลบางเหรียง จัดโครงการศึกษาเรียนรู้นอกสถานที่ ประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อส่งเสริมให้เด็กปฐมวัย ได้ศึกษาเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต และเรียนรู้อย่างมีความสุขจากประสบการณ์และสถานที่จริง โดยศึกษาเรียนรู้ณสวนสัตว์สงขลาและหาดชลาทัศน์ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา โดยมีเด็กปฐมวัยระดับชั้นอนุบาล 3 ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลตำบลบางเหรียง 3 แห่ง ครูและพนักงานเทศบาลเข้าร่วมโครงการจำนวน 49 คน โครงการจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ 2566 วันอังคารที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 14 นาฬิกา นายเวียงจันทริศ นายกเทศมนตรีตำบลบางเหรียง พร้อมด้วยผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น พนักงานเทศบาล อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก และประชาชนจิตอาสาตำบลบางเหรียง ร่วมโครงการจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยการบรรจุทรายใส่กระสอบจำนวน 500 กระสอบ เพื่อสร้างฝายชะลอน้ำ ณ ห้วยเจ้าฉี หมู่ที่ 3 ตำบลบางเหรียง โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 80 คน การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน เทศบาลตำบลบางเหรียง โดยนายเวียงจันทริศได้เสนอโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณ เงินอุดหนุนเฉพาะกิจดังนี้ งบอุดหนุนที่จัดสรรให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปี 2566 จำนวน 1 โครงการคือ โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายหลังวัดป่ากันตะพง ห้วยเจ้าฉี หมู่ที่ 8 บ้านเกาะใหญ่ งบประมาณที่ได้รับการจัดสรร 6,500,000 บาท และงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น เพื่อก่อสร้างปรับปรุง ซ่อมแซมถนน และพัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งได้รับความเสียหายจากสาธารณภัย หรือเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่จำนวน 3 โครงการดังนี้ 1. โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายควนเคียนหนองชุมแสง หมู่ที่ 9 งบประมาณที่ได้รับการจัดสรร 14 ล้านบาท 2. โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายยางหัก ซอย 3 หมู่ที่ 2 งบประมาณที่ได้รับการจัดสรร 5,125,000 บาท 3. โครงการก่อสร้างถนนสายลาดยาง สายคลองลัด หมู่ที่ 5 งบประมาณที่ได้รับการจัดสรร 6,264,000 บาท รวม 4 โครงการ งบประมาณที่ได้รับการจัดสรรทั้งสิ้น 31,394,000 บาท